บ่ได้ไปตายทางใดพี่น้อง หาแต่แนวกินคือเก่ามื้อนี้ นี่พี่น้อง ปาดโท้ สบายดีพี่น้อง มื้อนี้พบข่อยบ่าวทะเลบ่อหีนกาว บ่ได้ไปตายทางใดพี่น้อง หาแต่แนวกินคือเก่ามื้อนี้พี่น้อง นี่ โอ้โห หมากโมเฮาพี่น้อง บ่ต้องห่วง ขนาดหมากพร้าวห้าวยังผ่ามาเลย มา มาพี่น้อง มามื้อนี้ หาแต่แนวกินคือเก่า บ่ได้ไปตายทางใดดอก นี่พี่น้อง แจ่วหมากโมแซ่บๆ ไห้เจ้าโลดมื้อนี้ โอ้โห นี่พี่น้อง ปาดโท้ กรอบๆ โลด กับแจ่วปลาแดกแซ่บๆ โลดนี่ อื้อหือ ปาดโท้ นี่พี่น้อง ปาดโท้ แซ่บอีหลี อื้อหือ นี่พี่น้อง โตสีเขียวๆ มันนี่แซ่บอีหลีพี่น้อง ส่วนโตสีแดงๆ นี่บ่ได้แซ่บพี่น้อง มันบ่แซ่บเลย กินแบบถืกวิธีนี่ ต้องกินโตนี้เขียวๆ คุ้ยแจ่วคักๆ โลด อื้อหือ ปาดโท้ อื้อหือ คักอีหลีนี่ฮะ ป๊าด อื้อหือ